ดูความนุ่มกันบ้างครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมปังโฮลวีทธัญพืชกันครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับสำหรับธัญพืชครับวันนี้ผมจะใช้เป็นเม็ดฟักทอง เม็ดทานตะวัน แล้วก็แคนเบอรี่ครับสำหรับธัญพืชนะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มรสได้ตามความชอบเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโดขนมปังครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็น น้ำตาลทราย เกลือ เนยสดรสจืด นมสดรสจืด ไข่ไก่ น้ำเปล่า ยีสต์แห้ง และวันนี้ผมก็จะมีนี่เลยครับ แป้งสาลีโฮลวีตตรา UFM ผลิตจากโฮลวีต 100% ที่ไม่ผ่านการขัดสี แล้วก็ปราศจากสารฟอกขาวด้วยนะครับ ให้สัมผัส texture จากโฮลวีตที่ไม่เหมือนใคร แถมยังมีเส้นใยอาหารคุณค่าทางโภชนาการที่สูง ดีต่อสุขภาพมากๆครับ จะนำไปทำเป็นขนมปังเบเกอรี่ต่างๆ หรือจะนำมาทำเป็นขนมปังโฮลวีตอย่างวันนี้นี่ก็อร่อยแล้วก็เหมาะสุดๆไปเลยครับ และสำหรับแป้งขนมปังครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นนี่เลยครับ แป้งสาลี UFM ตาหงขาว หรือที่เรียกกันว่าแป้งห่านนะครับ อันนี้จะเป็นแป้งสาลีที่มีโปรตีนแป้งสูง ช่วยทำให้ขนมปังโฮลวีตของเรามีความเหนียวนุ่มอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาเตรียมในส่วนของโดขนมปังก่อนเลยนะครับ วันนี้ผมจะทำแบบสูตรแป้งเปียกนะครับ ก็ นี่เลยครับ แป้งสาลี UFM ตาหงขาวครับ มีผมจะผัดในกระทะนะครับ ก็ชั่งตวงลงไปได้เลยครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับ แล้วก็นำส่วนผสมนี้ไปตั้งไฟเลยนะครับ นี่ก็ให้เรานำส่วนผสมของแป้งกับน้ำครับ มาตั้งเตาได้เลยนะเปิดไฟครับ ใช้ไฟกลางๆเข้าไปอ่อนพอครับ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะทำแป้งตัวนี้ให้กลายเป็นแป้งเปียกครับ ง่ายๆเลยนะ เราจะทำสูตรแป้งเปียกเพราะว่าสูตรนี้จะทำให้ขนมปังที่เราทำเสร็จแล้วมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็นุ่มได้นานมากยิ่งขึ้นครับ เป็นเทคนิคอย่างนึงเลยนะครับ คนให้เม็ดแป้งละลายเข้ากันดีก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งไฟให้ส่วนผสมทุกอย่างร้อนนะครับ ร้อนจนแป้งเกือบจะสุกนะ ไม่ต้องให้แป้งสุกดีนะครับ ให้แป้งข้นขึ้นมานะ คนไปเรื่อยๆก่อนครับ นะครับ พอส่วนผสมเริ่มจะร้อนก็จะข้นขึ้นมาเหมือนแป้งเปียกนะครับ ให้เรา ผัดส่วนผสมให้ข้นดีครับ เนี่ยครับ เท่านี้ใช้ได้แล้วปิดเตาได้เลยครับ ไม่ต้องรอจนกระทั่งร้อนแป้งสุกหมดทั้งหมดนะครับ ให้แค่ข้นเป็นแป้งเปียกนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ นี่เลย เราก็จะเป็น แป้งเปียกสำหรับนำไปทำโดขนมปังครับอันนี้เราพักให้แป้งเปียกอยู่ในคลายความร้อนดีก่อนเลยนะครับ ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องหรือว่าจะใส่ตู้เย็นก็ได้นะครับ พักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็มาเตรียมโดขนมปังต่อเลยครับ ก็ไข่ไก่ครับ นี่ตีให้พอแตกครับ แล้วก็ใส่ลงไปรวมกับนมได้เลยนะครับ คนผสมให้เข้ากันดีเลยครับ เราก็จะได้เป็นนมสดกับไข่ที่เราผสมกันเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาเตรียมในส่วนของแป้งที่จะทำขนมปังกันต่อเลยครับ แป้งหงขาวครับ นี่ก็ชั่งใส่ภาชนะที่เราจะนวดแป้งได้เลยนะครับ แล้วก็นี่เลยครับแป้งสาลีโฮลวีตตรา UFM ครับ นี่ก็ชั่งรวมกันได้เลยนะครับ แล้วก็ยีสต์แห้งครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ เกลือส่วนผสมนี้ผมชั่งตวงไว้ทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนครับ วันนี้จะทำแบบนวดมือนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีเป็นเครื่องนวดขนมปังก็ใช้ได้เลยนะครับจะได้ทุ่นแรงนะ แต่นี้ทำแบบนวดมือให้ดูครับเผื่อใครไม่มีเครื่องผสมอยากทานขนมปังทำเองครับก็นวดมือได้เลยครับง่ายๆพอเข้ากันดีแล้วก็ แหวกช่องไว้ครับแล้วก็ตามด้วยนี่เลยครับนมกับไข่ที่เราผสมกันไว้แล้วเทลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยครับ สำหรับขนมปังโฮลวีทที่ผมทำวันนี้ครับจะเป็น2โรฟนะครับก็คือ2แถวนะ ทำเยอะหน่อยครับถ้าเกิดใครต้องการทำแค่แถวเดียวก็ลดปริมาณลงครึ่งนึงได้เลยนะครับ นะครับพอส่วนผสมเริ่มจับกันดีครับก็ตามด้วยแป้งเปียกที่เราทำไว้เมื่อสักครู่ครับอันนี้อย่าลืมนะครับต้องพักให้คลายความร้อนดีก่อนเลยนะครับให้ได้เป็นอุณหภูมิห้องเลยนะ ใส่ลงไปเลยครับ ว่าเราไม่ต้องการให้ยีสต์เขาทำงานตอนนี้ครับถ้าเกิดเราใส่แบบร้อนๆลงไปเลยยีสต์จะทำงานเร็วเกินครับทำให้ขนมปังเราออกมาเนื้อไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันดีอีกครั้งครับ นี่ครับพอเราสังเกตว่าตัวโดขนมปังจับตัวกันดีแล้วครับก็เปลี่ยนมาเป็นนวดด้วยมือได้เลยนะครับ ก็กวาดตะล่อมเข้ามาครับแล้วก็ กดลงไปได้เลยครับ ทีนี้เรานวดให้แป้งโดเขาจับกันเป็นก้อนดีก่อนนะ นี่ครับพอแป้งโดจับกันเป็นก้อนดีเราก็จะเริ่มนวดได้ง่ายแล้วครับใครจะนวดในชามนี้ก็ได้นะครับ ก็นวดแล้วก็ใช้เป็นอุ้งมือตัวนี้ครับกดลงไปเลยนะ พลิกขึ้นมาแล้วก็กดลงไปครับจะทำให้เราประหยัดแรงมากยิ่งขึ้นครับหรือว่าถ้าเกิดใครถนัดนวดบนโต๊ะหรือว่าบน ที่นวดครับอันนี้เดี๋ยวผมจะ นวดบนเคาน์เตอร์นะ นี่ก็เช็ดทำความสะอาดให้ดีก่อนด้วยนะครับ แล้วก็ โรยแป้งนวลไปเล็กน้อยครับกันติดนะ แป้งโดครับ นี่มันนวดนี้ได้เลยครับนวดกวาดดันออกไปครับ ใช้สองมือช่วยกันนะ ก็จะช่วยให้เรา นวดโดขนมปังได้ง่ายครับไม่เปลืองแรงเนี่ยกวาดแล้วก็ดันออกไปครับ กวาดเข้ามาดันออกไป สำหรับสูตรขนมปังโฮลวีตเนี่ยครับเราสามารถทำได้ทั้งขนมปังปอนที่เป็นขนมปังธัญพืชนี้ก็ได้ครับหรือว่าใครจะนำไปทำเป็นขนมปังที่ใส่ไส้อะไรอย่างนี้ก็ได้ตามความต้องการเลยนะครับใช้สูตรเดียวกันได้เลยนะ สูตรนี้นวดมือง่ายๆเลยครับ พอสังเกตว่าตัวแป้งโดจับกันดีแล้วครับก็ให้เราใส่เป็น เนยสดรสจืดครับอันนี้เป็นเนยอุณหภูมิห้องด้วยนะครับ ใส่ไปเสร็จแล้วก็ ห่อเนยไว้ข้างในโดกันครับ ข้างนอกก็ โรยแป้งนวลเพิ่มหน่อยครับจะได้นวดง่ายขึ้นนะ ก็ เหมือนเดิมเลยครับ นวดกวาดไปได้เลยครับ เนี่ยครับเวลานวดโดเราก็นวดวนกวาดนี่ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเนี่ย กดดันไปข้างหน้าครับแล้วก็ม้วนกลับเข้ามา นี้เราจะนวดให้ตัวขนมปังครับขึ้นเป็นโดเหนียวขึ้นมานะครับตัวเนื้อขนมปังเขาจะจับกันเป็นใยขึ้นมาครับต้องใช้เวลาสักพักนึงนะครับ เวลานวดไปแล้วตัวโดมันติดกับ เคาน์เตอร์ก็แซะขึ้นมาหน่อยนะครับจะได้นวดตัวเนื้อแป้งได้ทั่วๆกันครับพายพลาสติกนี่ครับกวาดขึ้นมาเลย ใครไม่ได้นวดบนเคาน์เตอร์นี้ใช้เป็นชามก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่มีเคาน์เตอร์ไม่มีพื้นเรียบๆครับใช้เป็นแผ่นซิลิโคนก็ได้นะครับแต่ถ้าใครมีเป็นเครื่องนวดขนมปังก็ใส่เครื่องนวดขนมปังเลยก็ได้เช่นกันครับ เนี่ยครับตอนนี้พอเรานวดโดแป้งมาจนได้ที่แล้วครับนี่เลยสังเกตง่ายๆเลยครับโดแป้งจะร่อนออกจากตัวเคาน์เตอร์แล้วครับแล้วก็จะมีความนุ่มเหนียวครับ วิธีการเช็คโดแป้งง่ายๆครับว่าเรานวดได้ที่หรือยังคือดึงขึ้นมาครับเนี่ย ดึงให้บางๆขึ้นมาครับ ตัวแป้งจะต้องดึงออกมาบางได้เหมือนกระดาษเลยครับจนใสเห็นข้างล่างอะเนี่ย ดึงมาอย่างนี้ครับ แปลว่า ขนมปังของเรานุ่มเหนียวได้ที่แล้วครับใช้ได้แล้ว นี่ก็ให้เราขึ้นรูปโดครับการขึ้นรูปก็คือ นี่ครับ ใช้ กวาด โดไปไงครับลงมาข้างล่างนะ ดึงเพื่อให้ผิวด้านหน้าของโดเนี่ยครับเขาตึงตัวขึ้นมาครับกวาดดึง เราก็จะได้ หน้าโดขนมปังที่เนียนนี้เลยครับ เสร็จแล้ว นี่ก็ให้เราใส่ไปในชามเอาไว้พักก่อนได้เลยครับ โรยแป้งนวลนิดนึงครับกันติด ว่าขนมปังโฮลวีทที่เราทำจะนุ่มมากครับตัวโดเขาจะไม่ได้แห้งนะต้องชื้นๆหน่อยครับ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ ปิดคลุมด้วยพลาสติกแรปครับ หรือว่าจะใช้เป็นฝาก็ได้นะครับอันนี้ให้เราปิด คลุมโดไว้ครับให้เราพักโดให้ขึ้นฟูดีนะครับ สังเกตดูปริมาณของโดนะครับเนี่ยโดแป้งจะต้อง ฟูขึ้นมาประมาณ1เท่าตัวครับตอนนี้อยู่เท่านี้นะเดี๋ยวเวลาฟูก็เกือบเต็มชามเลยครับนี่เราพักไว้อุณหภูมิห้องก่อนครับ พักอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงครับระยะเวลาการพักของตัวโดแป้งนี่ก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยนะครับเกิดวันไหนอากาศร้อนโดแป้งก็จะขึ้นเร็วครับแต่เกิดวันไหนอากาศเย็นฝนตกอย่างวันนี้ที่ผมทำฝนตกก็จะอาจจะขึ้นช้าหน่อยอาจจะต้องพักจนเลย1ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราสังเกตดูปริมาณเอาครับนี่พักรอไว้ก่อนนะ นี่ครับตอนนี้ผมก็พักแป้งโดมาได้ประมาณ1ชั่วโมงครับสังเกตดูนะครับตัวแป้งโดก็จะฟูขึ้นมาประมาณ1เท่าตัวแล้วครับ ตอนแรก อยู่ครึ่งกระมังนะครับนี่ก็ให้เรา แกะมาก่อนได้เลยครับ แป้งโดก็จะต้องฟูนุ่มอย่างนี้เลยนะครับ ฟูนุ่มเลยครับ ก็จะเก็บอากาศอยู่ข้างในครับอันนี้ก็ใช้ได้แล้วให้เรานำแป้งออกมา นวดไล่อากาศก่อนเลยนะครับ ดูสิ แป้งโดขนมปังเราดูนุ่มดีมากครับ นี่ครับคลึงบีบไล่อากาศออกเลยนะครับ เสร็จแล้ววันนี้ผมจะทำขนมปังทั้งหมด2โรบครับก็ให้เราแบ่งครึ่งก่อนเลยครับ แล้วก็ แบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะครับ นี่ก็กะให้แต่ละก้อนน้ำหนักพอๆกันนะ เดี๋ยวเวลาเราขึ้นรูปขนมปังมาจะได้ก้อนเท่าๆกันครับ ทั้ง2ก้อนเลยนะแบ่งเหมือนกันเลยครับ เสร็จแล้วให้เราปั้นคลึงโดขนมปังครับอันนี้คลึงให้กลับมาเป็นก้อนกลมเหมือนเดิมนะครับ ไล่อากาศให้หมดเลยครับแล้วก็ นะครับ ใช้คลึงบนมือหรือว่าจะคลึงบนเคาน์เตอร์อย่างนี้ก็ได้นะครับให้กลมอย่างนี้เลยครับ ก็ พักเอาไว้ครับ บีบไล่อารมณ์ออกให้หมดเลยนะแล้วก็คลึงขึ้นรูปครับ เวลาเราขึ้นรูปขนมปังครับพยายามคลึงให้ผิวหน้าของขนมปังเขาเนียนเรียบนะครับ ใช้ได้ครับ พักไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ให้เรา ปิดพักไว้ด้วยพลาสติกแรปครับ พักแป้งโดไว้นะครับอีกประมาณ20นาทีนะเพื่อให้แป้งโดกลับมาขึ้นฟูนะครับ ตอนนี้พอเราพักโดมาได้ประมาณ 10-15 นาทีครับก็ใช้ได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันต่อเลยครับ โรยแป้งนวลเล็กน้อยครับ ก็โดขนมปังครับ กดรีดเอาอากาศออกนะครับ เสร็จแล้วครับขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครต้องการใส่เป็นธัญพืชข้างในครับก็ให้เราโรยใส่ธัญพืชลงไปได้เลยครับนี่เราทำได้หลายแบบนะครับใครจะใส่ธัญพืชลงไปข้างในอย่างนี้ก็ได้ครับหรือว่าใครจะนวดรวมไปกับแป้งก็ได้เช่นกันนะครับแต่เกิดเรานวดรวมกับแป้งเวลาที่เราทำขนมปังเสร็จแล้วขนมปังมันจะไม่ค่อยเป็นใยเท่าไหร่ครับเนื้อมันจะยุ่ยออกจากกันนะผมก็เลยชอบแบบใส่โรยเข้าไปอย่างนี้มากกว่าครับ เสร็จแล้วก็ จับม้วนขนมปังกลับเข้ามาครับ ม้วนกดให้ติดกันเลยครับแล้วก็ ม้วนเข้ามา แล้วก็พับเข้ามาอีกครับ กดลงไปให้แน่นเลยนะครับ ให้เนื้อขนมปังเขาเชื่อมกันเลยนะ แล้วก็ ม้วนอีกครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้เป็นโดขนมปังที่ม้วนขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็เราปิดด้านล่างครับ ให้เชื่อมติดกันหมดเลยครับ บีบๆอย่างนี้ได้เลยนะ กลายเป็นเนื้อเดียวกันครับ เราก็จะได้ โดขนมปังอย่างนี้เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้ววันนี้ผมจะอบในพิมพ์ขนมปังครับ ก็ให้เรานำ โดที่เราขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วครับ เรียงลงไปได้เลยครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ สำหรับขนมปังโฮลวีตเนี่ยครับ เราก็จะใช้เป็นแป้งหงขาวหรือที่เรียกกันว่าแป้งขนมปังเนี่ยนะครับ มาผสมกับแป้งสาลีโฮลวีตก็จะช่วยทำให้ขนมปังโฮลวีตของเรามีเนื้อสัมผัสที่นุ่มอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ แต่ยังคงได้ประโยชน์จากกากใยอาหาร และก็วิตามินที่มีอยู่ในแป้งโฮลวีตด้วยนะครับ แถมยังได้กลิ่นแล้วก็รสชาติของข้าวสาลีที่โม่สดใหม่จากโรงงานในไทยด้วยนะ แถม UFM เขายังมีแป้งอีกหลายอย่างให้เลือกใช้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแป้งพัดโบก บัวแดง แป้งว่าว เรียกว่าเป็นเจ้าแรกในไทยที่ผู้บริโภควางใจมาอย่างยาวนานเลยครับ แล้วก็แป้งของ UFM เนี่ยครับ เราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ เรียกว่าหาซื้อได้ง่ายสะดวกมากๆด้วยครับ นี่เลยครับ ก็เรียงใส่พิมพ์ไว้เลยนะ ขั้นตอนนี้เราจะต้องทำเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตัว ยีสต์เขาทำงานแล้วครับ แป้งโดเราก็จะฟูขึ้นมาเร็วขึ้นนะ ต้องแข่งกับเวลาหน่อยครับ ก็ใส่ลงไปในพิมพ์ขนมปังได้เลยนะครับ เบียดกันลงไปหน่อย ก็นี่เลยครับ เราก็จะได้เป็นขนมปังที่เราใส่ พิมพ์ขนมปังเรียบร้อยแล้ว อันนี้ให้เราพักไว้ก่อนนะครับ ที่เหลือก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก้อนนี้ผมจะทำแบบไม่ได้ใส่ธัญพืชด้านในครับ รีบไล่ลมแล้วก็พับเข้ามาครับ กดให้ติดกัน พับกลับเข้าไปครับ อีกด้านก็เหมือนครับ ม้วนกลับเข้ามา แล้วก็ กดให้แน่นเลยครับ ให้ติดกันเลยนะ ก็ม้วนครับ ก็ด้านล่างก็เหมือนกันครับ กดให้ติดกันเลย นี่เลยครับ เสร็จแล้วก็ให้เราพักตัวโดขนมปังไว้อีกครับ อันนี้ก็ ปิดด้วยแรปไว้ครับ อันนี้พักไว้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ตัวขนมปังฟูขึ้นมาอีก1เท่าตัวครับ ก็จะเต็มพิมพ์พอดีนะ อันนี้พักไว้ก่อนนะ ทั้ง2พิมพ์เลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็พักขนมปังมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับขนมปังเราก็จะฟูขึ้นมาเต็มพิมพ์เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของตัวหน้าครับก็จะใช้เป็นไข่แดงครับผสมกับ นมสดรสจืดครับเล็กน้อยนะ ก็คนผสมให้เข้ากันดีเลยครับ ก็ขนมปังที่เราพักไว้ได้ที่แล้วครับ ดูสิฟูขึ้นมาจนเต็มพิมพ์เลยครับดูฟูนุ่มมาก รอบนี้ผมน่าจะปั้นก้อนกลางลูกใหญ่กว่าครับนี่ไม่เป็นไรครับสไตล์โฮมเมดครับ นี่ให้เรานำไข่แดงที่เราผสมกับนมครับมาทาที่ขนมปังเลยนะเวลาทาก็เบามือนะครับเพราะว่าขนมปังขึ้นฟูแล้วถ้าเรากดแรงก็จะยุบแบนลงไปเลยครับทาเคลือบให้ทั่วๆเลยครับแล้วทาไข่แดงผสมกับนมเนี่ยครับก็จะเป็นเทคนิคครับทำให้เวลาที่เราอบขนมปังออกมาแล้วขนมปังจะมีผิวที่สวยดูน่าทานครับสีสันสวยงามนะ ทาให้ทั่วๆเลยครับ เสร็จแล้วผมก็จะเพิ่มเป็นธัญพืชครับด้านบน นี่ก็โรยทับลงไปได้เลยครับ ตามความชอบเลยนะครับใครจะใช้เป็นธัญพืชโรยหรือว่าจะเพิ่มเป็นงาเป็นตัวแป้งโฮลวีตโรยเพิ่มก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบเลย โรยไปทั่วๆเลยครับเสร็จแล้วผมก็จะทา ไข่กับนมทับอีกรอบครับให้ธัญพืชเขาติดกับขนมปังนะครับจะได้ไม่หลุดออกมานะ เนี่ยครับท่านี้ก็พร้อมนำไปอบแล้วครับตอนนี้ให้เราวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะครับใช้ไฟบนล่างอยู่ที่180องศาเซลเซียสนะครับสองก้อนนี้ ทำได้เลยครับเหมือนกันเลย เวลาที่เราโรยตัวธัญพืชแต่งหน้าครับเราสามารถทำได้2แบบนะครับจะโรยเฉพาะด้านบนก็ได้ครับหรือว่าใครต้องการให้ธัญพืชติดรอบๆตัวขนมปังเราสามารถนำธัญพืชมาคลุกกับตัวโดขนมปังก่อนที่เราจะนำมาใส่พิมพ์ครับ เราปั้นโดขนมปังเสร็จแล้วก่อนจะใส่พิมพ์ก็คลุกกับธัญพืชให้ทั่วครับแล้วค่อยใส่ลงไปในพิมพ์นะ ตัวนี้ก็จะทำให้ตัวธัญพืชติดตามขอบข้างๆของขนมปังมาด้วยครับแล้วแต่เลยครับใครอยากได้ขนมปังโฮลวีทธัญพืชที่หน้าตาเป็นแบบไหนครับปรับเปลี่ยนได้เลย สำหรับธัญพืชที่เรานำมาใช้ครับก็จะเป็นแบบที่อบสุกเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แบบอบแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดยังไม่อบเดี๋ยวใส่ข้างในมันจะไม่สุกครับ ต้องแบบอบสุกแล้วนะ นี่เลยครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปอบกันนะครับอ้ออีกอย่างครับ สำหรับขนมปังครับถ้าเกิดใครต้องการอบให้ขนมปังเป็นเหมือนขนมปังแถวขนมปังแซนด์วิชนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมนะเขาจะมีพิมพ์ขนมปังเขามีฝาปิดเนี่ยครับเราก็สามารถปิดฝาเลยนะครับเนี่ยปิดเข้าไปได้เลยนะแต่ว่าอันนี้ผมจะทำแบบให้มันเป็นเหมือนขนมปังหัวกะโหลกครับโค้งๆก็จะไม่ปิดฝานะครับ เดี๋ยวเรานำไปอบกันเลยครับ เนี่ยครับตอนนี้ผมก็วอร์มเตาอบมาจนร้อนได้ที่แล้วครับใช้ไฟ180องศาเซลเซียสนะครับ ก็ ขนมปังที่เรา เตรียมไว้ครับอันนี้นำเข้ามาอบได้เลยนะ แล้วก็จับเวลาได้เลยครับ ระยะเวลาการอบนี่ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราอบด้วยนะครับอย่างขนมปังปอนเนี่ยผมจะอบอยู่ที่ประมาณ 20-25 นาทีครับหรือว่าอบจนกระทั่งสีเหลืองสวยแล้วก็ขนมปังสุกดีนะครับ อบไปเรื่อยๆก่อนเลยครับ ตอนนี้ผมก็อบขนมปังมาครบเวลาแล้วครับประมาณ22นาทีนะนี่เลย โอ้หอมมากๆครับ ขนมปังฟูสวยครับ หอมมากน่าทานมาก ก็นี่เลยครับขนมปังโฮลวีทธัญพืชครับหอมๆมันร้อนๆเลยครับนี่เรา นำขนมปังออกมาจากพิมพ์ตั้งแต่ตอนที่ยังร้อนๆเลยนะครับ สิ หอมมากครับนี่ขนมปังแบบ นุ่มๆเลยครับ สิ เสร็จแล้วครับเคล็ดลับที่จะทำให้ขนมปังเราดูเงาสวยแล้วก็ดูฉ่ำน่าทานครับให้ใช้เป็นเนยสดครับทาลงไปที่ผิวของขนมปังด้านบนนะครับตอนที่ขนมปังยังร้อนๆเลยนะครับเนยก็จะละลายมาเคลือบแล้วก็ช่วยทำให้ขนมปังเราหอมมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็หน้าตาสวยงามดูน่าทานด้วยครับจะดูเงาฉ่ำน่าทานเลยครับ ทาไปให้ทั่วๆเลยนะครับ นี่เลยครับ หน้าตาก็ดูฉ่ำวาวดูนุ่มน่าทานมากยิ่งขึ้นเลยครับแถมหอมเนยสดด้วยครับอันนี้เดี๋ยวเราพักให้ขนมปังคลายความร้อนสักหน่อยก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาลองบิชิมกันดูนะ น่าทานมาก ครับนี่เลยครับตอนนี้ผมก็พักขนมปังโฮลวีทธัญพืชมาจนคลายความร้อนสักหน่อยแล้วครับแต่ว่ายังอุ่นๆอยู่นะนี่สิ เดี๋ยวเรามาลอง ดูกันเลยนะครับขออนุญาตวางบนเขียงเลยนะ จะมี2ก้อนครับ ก้อนนี้จะเป็นแบบที่ผมไม่ได้ใส่ธัญพืชด้านในครับส่วนก้อนนี้ ใส่ธัญพืชไว้ด้านในครับนี่ เดี๋ยวเรามาลอง ดูเนื้อข้างในกันเลยนะครับ ดูสิ ขนมปังแบบ เหนียวนุ่มดีมากครับนี่ ดู ความนุ่ม นุ่มฟูเลยครับนี่ เราก็มาลองหั่นดูข้างในกันด้วยนะครับ นี่เลยครับ ขนมปังแบบ นุ่มดูน่าทานมากครับ มีเครื่องธัญพืชอยู่ข้างในด้วยครับ เสร็จแล้วเกิดใครอยากเพิ่มความน่าทานหรือว่าแพ็กเกจครับผมก็ใช้เป็นถุงกระดาษราฟอย่างเงี้ยครับ นี่ก็ขนมปังโฮลวีทธัญพืชของเราครับใส่ลงไปได้เลย เวลาซื้อถุงก็ดูไซส์นะครับเขาจะมีไซส์ขนาดกับให้พอดีกับพิมพ์ที่เราใช้ได้เลยครับนี่ ใส่ ให้สวยงามเลยครับ นี่เลยครับ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลย น่าทานมาก ชิมดูนะ ขนมปังนุ่มเหนียวแล้วก็หอมดีมากๆเลยครับเวลาเคี้ยวก็ได้สัมผัสของโฮลวีตแล้วก็ธัญพืชครับอร่อยเลยรสชาติก็กำลังดีนะ อร่อยมาก นะครับ เวลาทานโดนแครนเบอรี่ก็จะได้รสชาติที่หวานๆอมเปรี้ยวครับทำให้ขนมปังเราอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยนะ ก็อันนี้ที่เราแพ็คถุงดูถ้าเกิดขนมปังยังไม่เย็นได้ที่ครับมันจะเป็นเหงื่อนะเวลาเราแพ็คต้องรอให้ขนมปังเย็นสนิทก่อนนะครับอันนี้ ผมรีบแพ็คให้ดูเดี๋ยวเราเอาออกมา ดูเนื้อกันดูบ้างครับ นี่เลย ลองดูเนื้อก้อนนี้ดูบ้างครับอันนี้จะไม่ได้ใส่ธัญพืชด้านในครับ นุ่มมากครับ ดูความนุ่มกันบ้างครับ สิ นุ่มดีมากๆครับนี่ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นขนมปังโฮลวีทธัญพืชที่ทำได้ง่ายครับเราใช้แค่นวดด้วยมือไม่ต้องมีเครื่องผสมก็สามารถทำขนมปังอร่อยๆทานเองได้ที่บ้านแล้วครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ